ฮาลาลจานอร่อยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะ ช่วงฮาลาลจานอร่อยเราอยู่กันที่ย่านมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะคะ กับร้านเย็นตาโฟนะคะ ถ้าพูดชื่อนี้ไปทุกคนต้องรู้จักแน่นอนค่ะ นั่นก็คือร้านเย็นตาโฟอึ้งย้งนั่นเอง จะมีเมนูที่น่าทานขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปชมในร้านดีกว่าค่ะ ไปเลย
อัสสลามุอะลัยกุมของผมมูฮัมหมัดอารอฟัตนะครับ เป็นเจ้าของร้านเย็นตาโฟอึ้งย้งร่มเกล้าจ้ะ ร้านนี้เปิดขึ้นเมื่อ 7 ปีที่แล้วครับ ได้สูตรมาจากพี่สาวของแฟนครับผม แฟนก็เคยเปิดอยู่ตรงถนนพัฒนาการ ก็เป็นชื่อร้านเย็นตาโฟอึ้งย้งเลย ทีนี้เขาเลยถามน้องเขาว่าแบบอยากทำอาชีพอะไรครับ น้องเขาเลยบอกว่าอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เขาก็เลยให้สูตรมา ก็เลยได้เป็นสูตรนี้ขึ้นมา ตอนแรกก็คือได้สูตรมาก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไร เอาตั้งเป็นชื่อเขาเลยดีกว่าเพราะมันน่ารักดี เย็นตาโฟอึ้งย้งก็มาจากหนังเรื่องมังกรหยกครับ นางเอกในเรื่องมังกรหยกนะความพิเศษก็น่าจะเป็นซอสเย็นตาโฟครับผมจะเป็นสูตรที่แบบผสมมาแล้วจะมีเผ็ดเปรี้ยวหวานอยู่ในนั้นอยู่แล้วลูกค้าบางคนก็ทานก็บอกว่าไม่ต้องปรุงเลยรสชาติพอดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นเด็กมาทานก็จะมีแบบซอสสูตรไม่เผ็ดก็มีครับผมเด็กก็สามารถทานได้ก็จะมีเมนูอื่นที่พิเศษก็จะมีเกี๊ยวลวกจิ้มครับผมจะเป็นเกี๊ยวไส้ไก่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะหมักเครื่องของเราครับก็อร่อยเป็นนุ่มอร่อยเลยครับน้ำเกี๊ยวก็ส่วนลูกชิ้นปลาของที่ร้านนะครับก็จะไม่มีคาวใครที่ไม่ชอบลูกชิ้นปลาก็ต้องลองมาทานครับอย่างลูกค้าบางคนเขาบอกว่าไม่ชอบลูกชิ้นปลาก็พอมาทานที่ร้านเขาบอกว่าอร่อยเด้งนุ่มดีครับไม่คาวไม่เหม็นคาวเลยใครไม่ทานลูกชิ้นปลาก็มีอย่างอื่นเสริมใส่เป็นลูกชิ้นปูอัดทอดไก่สับไก่ฉีกอะไรอย่างนี้แทนได้หมดเลยไม่ทานปลาหมึกอะไรอย่างนี้บอกได้เลยครับผมแต่ใส่อย่างอื่นแทนไปได้ตอนนี้มีทั้งหมดถ้าใช้ชื่อเย็นตาโฟอึ้งย้งจะมี2สาขาครับเป็นสาขานี้สาขาแรกแล้วก็เป็นอึ้งย้งสาขา2อยู่ที่นนทบุรีร้านพี่สาวเลยไปเปิดที่นู่นแล้วก็จะมีบ้านไม้เย็นตาโฟจะใช้ซอสสูตรเดียวกับที่ร้านไปเปิดที่ถนนจันทร์ครับผมร้านของเรานะครับจะอยู่ตรงข้ามมอเกษมบัณฑิตก็คือนักศึกษามุสลิมสามารถเดินข้ามมาทานได้เลยหรือว่าคนทั่วไปก็ทานได้แล้วก็อาหารราคาถูกครับผมราคาเมื่อ7ปีที่แล้ว40ตอนนี้ก็ยัง40เหมือนเดิมครับผมยังไม่ได้ขึ้นราคาไปไหนนะจ๊ะ
ให้บางมูเนี่ยช่วยแนะนำนิดนึงเมนูแต่ละเมนูนะคะแบบน่าทานมากๆเลย
ครับผม จ้าอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่แบบขายดีของทางร้านที่ลูกค้าสั่งบ่อยนะครับเราก็จะมาเริ่มกับทางด้านนี้เลยนะครับจะเป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟต้มยำนะครับอันนี้ก็จะมีทั้งไข่ต้มแล้วก็เป็นเครื่องต้มยำนะครับมีมะนาวใส่ลงไปมีพริกเผาใส่ลงไปแล้วก็มีถั่วใส่ลงไปนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำจะมีไก่สับแล้วก็ไข่ต้มยำมะตูม
ค่ะ ค่ะ ก็คือไข่ของที่นี่จะเป็นไข่เป็ด
จ้าใช่ครับไข่เป็ดจะมีความมันความอร่อยกว่าไข่ไก่ต่อมานี่เป็นเมนูบะหมี่แห้งนะจ๊ะจะทานคู่กับน้ำซุปมีน้ำซุปเสิร์ฟด้วยจ้าแล้วก็ต่อมาเป็นเส้นเล็กน้ำใสก็จะมีไก่สับลูกชิ้นปลาแล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูใหม่นะครับเป็นเมนูน้ำใสไก่ฉีกเนื้ออกสีขาวฉีกล้วนๆเลยนะครับทานคู่กับพวกกะหล่ำกับถั่วงอกได้เลยแล้วก็ต่อมาจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวเย็นตาโฟนะครับอันนี้ก็จะมีทั้งเกี๊ยวและมีทั้งบะหมี่นะครับแต่ถ้าใครจะสั่งแค่บะหมี่เย็นตาโฟเฉยๆก็ได้ไม่ต้องใส่เกี๊ยวก็ได้ครับผมแล้วก็จะมีเกี๊ยวลวกจิ้มนะครับเมนูขายดีแล้วก็จะมีลูกชิ้นรวมลวกจิ้มนะครับขายดีส่วนนี้จะเป็นเกี๊ยวกรอบนะครับเป็นเครื่องเคียงสั่งคู่ได้อันนี้เป็นถ้วยละ10
อืมค่ะ อ่าน้องใหม่เลย อ่า ค่ะ อ่าฮะ อ๋อค่ะ
บาท
ส่วนน้ำจิ้มของทางร้านอันนี้ก็คือทำเองด้วยใช่ไหมคะบางมู
ใช่น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มทำเองครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจะเป็นรสชาติแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะครับจ้ะ
อ่า
แล้วก็เมนูน้ำนะครับก็จะมีเป็นน้ำใบเตยชงนะครับทำเองชานมอันนี้ก็ทำเองนะครับแล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยน้ำชาดำเย็นจ้ะ
ค่ะ ว้าว
แล้วก็จะมีโอเลี้ยงด้วย
ที่เห็นบางมุมบอกว่าตัวไก่สับคือเราจะไม่ได้ใช้เป็นอกไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะใช้เป็นไก่สะโพกเอามาบดนะครับผมเนื้อมันจะนุ่มกว่าเนื้ออกเวลาทานแล้วจะรู้สึกนุ่มกว่าในเกี๊ยวก็จะเป็นเนื้อตัวนี้ครับทานแล้วจะแบบนุ่มๆจะไม่เหนียวไม่แข็งเหมือนเนื้ออกแล้วก็ส่วนเย็นตาโฟที่พิเศษของทางร้านนะครับน้ำซอสจะเป็นน้ำซอสที่แบบปรุงขึ้นมาเองจะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานอยู่ในนั้นเลยก็คือลูกค้าที่ยังไม่เคยทานก็แบบต้องชิมก่อนนิดนึงเผื่อมันเผ็ดอยู่แล้วแล้วไปใส่พริกเพิ่มมันจะเผ็ดเข้าไปใหญ่นะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดเป็นเด็กทานหรืออะไรถ้าไม่เผ็ดก็สามารถบอกทางร้านได้จะมีซอสที่แบบปรุงผสมเหมือนกันแต่แค่ไม่ใส่พริกอยู่จะเป็นสูตรเดียวกันแต่แค่ไม่ใส่พริกเพิ่มก็จะเป็นรสชาติไม่เผ็ดได้แล้วก็พริกป่นของทางร้านจะแบบทำเองปั่นเองก็จะมีเผ็ดเผ็ดนิดนึงก็ต้องชิมนิดนึงใส่น้อยกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับจ้า
อ๋อ อืม <chuckles> อ๋อเป็นพริกเผ็ด อืม อืม
ร้านของเย็นตาโฟอึ้งย้งนะครับจะอยู่ที่ตรงข้ามม.เกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับอยู่ที่ร่มเกล้าซอย1ครับก็มาจากแยกมินบุรีนะครับก็จะตรงมาจากแยกมินบุรีประมาณ1กิโลครับผมอยู่ตรงข้ามม.เกษมบัณฑิตถ้ามาจากร่มเกล้าหรือลาดกระบังก็สามารถ
ค่ะ
search มาที่ร่มเกล้าซอย1ได้เลยครับก็จะมาตามแผนที่ถูกได้เลยถ้ามาไม่ถูกยังไงสามารถโทรมาถามเบอร์ที่ร้านได้เลยครับผมแล้วก็ช่วงเดือนละศีลอดทางร้านก็จะเปิดบริการตามปกตินะครับก็ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นลูกค้าที่สามารถสั่งก๋วยเตี๋ยวไปละศีลอดก็สามารถสั่งไม่ลวกเส้นได้เป็นแยกเส้นแยกน้ำไปปรุงตอนใกล้ๆละศีลอดได้เลยครับจะได้แบบสดใหม่ใช่
อ่า ค่ะ แล้ว ค่ะ ก็จะได้อร่อยด้วย
ครับ
และสำหรับคนที่ไม่อยากมาทานที่ร้านเนี้ยค่ะ สะดวกทานที่บ้านสามารถสั่ง Delivery ทางช่องทางไหนได้บ้างอะ
ได้เลยครับ สั่ง Delivery ก็ได้ครับ ตอนนี้ก็จะมี 4 ช่องทางนะครับ มี Robinhood มี GrabFood มี Line Man แล้วก็มี Shopee Food น้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาก็ตอนนี้กำลังแรงเลยครับผม แล้วก็ถ้าลูกค้าสามารถโทรมาสั่งกับทางร้าน แล้วก็มาจอดรถรับหน้าร้านได้เลยครับผม ก็จะทำเตรียมไว้ให้ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการนะคะ ต้องขอขอบคุณบังมูเจ้าของร้านเย็นตาโฟอึ้งย้งมากๆนะคะ ที่ให้เราได้เข้ามาถ่ายทำค่ะ
ครับผมครับ
แล้ววันนี้นะคะ ทางรายการก็ไม่ลืมที่จะมอบผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนให้กับทางร้านด้วยค่ะ
ครับผม ได้จ้ะขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ช่วงฮาลาลจานอร่อยหมดเวลาลงแล้วดิฉันและบังมูร้านเย็นตาโฟอึ้งย้งขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ สวัสดีครับ